Is my own life สวัสดีครับนะฮะวันนี้เข้ามาดู Gmail นะครับ ก็เจอข้อความแจ้งเตือนจาก Google นะครับเขาบอกว่า ตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของบัญชี Google นะเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอย่างไรนะฮะนี่นะครับ เขาก็บอกว่าได้เวลาตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในบัญชี Google แล้ว ดูและปรับเปลี่ยนประเภทข้อมูลที่ Google ใช้ปรับแต่งประสบการณ์ในแบบของคุณ รวมถึงประเภทข้อมูลที่คุณแชร์กับเพื่อนๆ หรือเปิดเป็นแบบสาธารณะนะครับสละเวลาสักครู่เพื่ออัปเดตการตั้งค่าของคุณนะครับ เราก็คลิกเข้าไปตรงคำว่าตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับมันก็จะเปิดหน้าต่างนี้มานะครับ การตรวจสอบความเป็นส่วนตัว ตรวจสอบคำแนะนำด้านความเป็นส่วนตัว สร้างจากบริการของ Google ที่คุณใช้มากที่สุดนะครับอันแรกก็เจอเลยนะครับ วางแผนสำหรับ <coughs> บัญชีนะครับ ใช้เครื่องมือจัดการบัญชีที่ <coughs> ไม่ใช้งานเพื่อวางแผน จะให้ดำเนินการกับข้อมูลอย่างไรหากคุณหยุดใช้บัญชีนะครับข้อที่1นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ ไปดูกันต่ออันที่2นะครับ เยี่ยมมากคุณดูคำแนะนำครบแล้วนะครับ ยังไม่ครบหรอกนะครับ แล้วเขาก็บอกเพิ่มเติมมาคุณยังมีคำแนะนำเหลืออีกหนึ่งรายการนะครับ ตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวที่สำคัญครับคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเจอข้อมูลแบบนี้ ตรวจสอบการตั้งค่ากิจกรรมบนเว็บและแอป การบันทึกกิจกรรมจะทำให้ประสบการณ์ใช้งานที่ปรับเปลี่ยนในแบบของคุณมากขึ้น ในการอะไรนะใช้แผนที่นะครับในการ search หาข้อมูลนะครับและบริการอื่นๆของ Google เช่น <coughs> การค้นหาอย่างรวดเร็วขึ้นและคำแนะนำที่ดีกว่า คุณเปลี่ยนการตั้งค่าได้ทุกเมื่อเพื่อให้เหมาะสมกับคุณครับดูอันต่อไปว่าเขาจะพูดถึงเรื่องอะไร ตรวจสอบการตั้งค่าประวัติตำแหน่งนะครับบันทึกประวัติตำแหน่งเช่นสถานที่ที่คุณนำอุปกรณ์ไปด้วย จะทำให้คุณได้รับแผนที่ที่ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับคุณ รวมถึงแนะนำและอิงตามสถานการณ์สถานที่ที่คุณไปและอื่นๆ คุณเปลี่ยนการตั้งค่าได้ทุกเมื่อนะครับ ผมก็ตั้งค่าเปิดไว้นะครับ ตรวจสอบ การตั้งค่า ประวัติการใช้งาน YouTube นะครับบันทึกวิดีโอ YouTube ที่คุณดูและ สิ่งที่คุณค้นหาใน YouTube และทำให้ระบบแสดงวิดีโอ ที่ดียิ่งขึ้นว่างั้นนะครับอ่านรายละเอียดเยอะแยะมากมายก็ เข้าไปอ่านกันเองนะฮะ <coughs> ตรวจสอบวิธีที่ระบบปรับโฆษณาให้เหมาะสมกับคุณนะครับ ตรงนี้ผมก็โฆษณาที่ปรับตามโปรไฟล์ของผู้ใช้นะครับเปิดอยู่นะครับตั้งค่าโฆษณาแบบ ของ partner <coughs> ก็ว่ากันไปนะครับ เข้าไปดูข้อมูลกันได้ถ้าเขาแจ้งอะไรมานะครับเราอยากรู้อยากเห็นเราต้องดูนะครับตรวจสอบว่าผู้อื่นจะเห็นข้อมูลโปรไฟล์อะไรบ้างนะครับผมเลือกให้เห็นโปรไฟล์แบบนี้นะครับ ตรวจสอบการเชื่อมต่อของบุคคลที่3นะครับบุคคลที่3ก็คือ แอปหรือเว็บไซต์ที่เราเข้าไปใช้งานนั่นเองนะครับว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ ไปตรวจสอบกันดูได้อันไหนที่ไม่ใช้เราก็ลบออกไปนะครับ ตรวจสอบวิธีการใช้หมายเลขโทรศัพท์ ของคุณนะครับ เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับ ตรวจสอบสิ่งที่คุณแชร์ใน YouTube นะครับ เก็บ playlist ที่บันทึกไว้ทั้งหมดเป็นส่วนตัวนะครับ playlist นี้ก็คือที่เราไปดูมาสารพัดนั่นแหละนะครับ เราก็เก็บเป็นส่วนตัวนะครับไม่ใช่ playlist ส่วนตัวของเรานะครับ เก็บการติดตามช่องทั้งหมดเป็นส่วนตัวนะครับนี่เราก็ไม่ได้เก็บ นะฮะเราเปิดไว้นะครับ ส่วนใครจะเก็บ ก็เก็บได้นะฮะ ตรวจสอบ ค่ากำหนดสำหรับการจัด กลุ่มใบหน้านะครับจัดกลุ่มใบหน้าตรงนี้ จัดการกลุ่มใบหน้าที่คุ้นเคยไว้ด้วย ในโฟโต้ จะช่วยให้คุณจัดระเบียบจัดการรูปภาพต่างๆได้ง่ายขึ้น คุณตรวจสอบความเป็นส่วนตัวเสร็จแล้วกลับมาใหม่ได้ทุกเมื่อเพื่อตรวจสอบการตั้งค่า ความเป็นส่วนตัวที่สำคัญ แบบทีละขั้นตอนส่งการช่วยเตือนเกี่ยวกับเราก็ติ๊กไว้ส่งการช่วยเตือนเกี่ยวกับการตั้งค่าเหล่านี้เป็นครั้งคราวนะครับ ถ้าเราอยากจะจัดการบัญชี Google แล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นหนึ่ง คลิปที่นำมาฝากกันนะครับเป็นสาระจาก Google นะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ เราจะได้เข้าใจระบบเขานะครับจะได้ไม่ต้องงอแงนะครับเวลาเขาแจ้งเตือนอะไรมา ทำไมต้องแจ้งเตือนทำไมฉันต้องทำ ทำไมเยอะมากนะฮะสำหรับคนไทยหลายๆคนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ เราใช้บริการ Google ของเขาเขาก็ปรับให้เราใช้งานอย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ หลายๆคนกลัวกังวลนะฮะ อย่าลืมนะครับ เรา อาศัยบ้านเขาอยู่นะครับ <laughs> หรือว่าเช่าบ้านเขาอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เขาเตือนอะไรเรามาเราจะต้องทำนะครับ เพื่อการใช้งาน ได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ กับการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ